หมูจุ๊บ แต้วก็ลงมานะครับ จุ๊บแจงจ้ะ ตาตีมากลูก เดี๋ยวให้ดูนะว่าใครลงมาเดินเล่น จ้อยเอ้ย จ้อย จ้อยนะครับ หมูตุ๋นไปแล้ว หมูตุ๋นไปแล้ว หมูตุ๋น มานี่ลูก ตุ๋น ใส่นี่รถเข็นลงมานะ มันดื้อนะ ตุ๋นนี่มันดื้อนะ เจ้าจ้อยนะครับ เจ้าจ้อย นั่งตรงน้องแจงนั่งเนี่ย หมูตุ๋นไปแล้ว หมูตุ๋น หมูตุ๋น เร็วๆ ออกมานี่เร็วๆ เร็ว ไม่ออกมา เหลือแต้วกับแจงนะ อยู่รถเข็น วันนี้เอารถเข็นคันเดียวลงมา หมูตุ๋น เร็วลูกเร็ว เร็วๆ อยู่ใต้รถนี่นะ หมูตุ๋นอยู่ใต้รถ หมูตุ๋นเร็วๆ เจ้าอยู่นั่นดูหน่อย มาเร็วลูกเร็ว ตุ๋น เร็วเร็ว มีแมวนี่ เจ้าเงินเดินมา น้องจะกลัวไหมเงินเอ้ย หือ ตุ๋น มาเร็วลูกเร็ว หาพ่อเร็ว ตุนวันนี้ไม่ได้ใส่เชือกนะไม่ได้ใส่สายรัด สายจูงนะ ปล่อยปกติเลย ตุนจะวิ่งหนีไหมนอ ตุนจะวิ่งหนีไหมนอ พี่เขามาดู เงินกินข้าวยังลูก เงิน ออกมาเร็วลูกออกมาเร็ว มาเร็ว ทักทายทักทายทักทายตุนตุน มันทำ ขู่เขานั่นน่ะ
มาเดินตรงนี้